สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ กับบรรยากาศยามเย็นนะคะ
เอาคอลงมาเอาคอมา
วันนี้เราก็มา
เอาคอมา ไปไปดิ
ขอบคุณป้านานะคะ ขอบคุณป้านา
ไปลง
ที่เมตตาเอ็นดูนะคะ ซื้อสับปะรดนะคะ ให้พี่เบนซ์ได้กินนะคะ1คันรถนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ป้านาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทอง
ขอบคุณครับด้วยพี่เบนครับผมดังๆครับสวยๆ
การงานกิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ครับสวยๆเลยครับผมดังๆครับ
นะคะ ขอบคุณป้านาที่รักและเอ็นดูพี่เบนซ์
ครับปนาสวยๆเลยครับผมสวยๆครับ ยกขึ้นสูงวันดูที่ ยกขึ้นเร็ว ขอบคุณครับดังๆด้วยครับผมดังๆครับดังๆ ดัง
นี่นะคะ1คันรถนะคะ สับปะรดเราเอาไว้ในร่มนะคะ
ไว้ในร่มอย่างดีเลยเห็นไหมมีบ้านไว้ด้วย ไปแล้ว
ก็น่าจะกินได้หลายวันหลายเดือนก็ไม่ถึงเดือนนะคะแม่หลายวันนะคะ หลายอาทิตย์ นี่นะคะ อันนี้บรรยากาศยามเย็นนะคะ จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะแม่จ๋า
หมุนเวียนหมุน เก็บเวียนหมุนมา
พี่วินได้ทานสับปะรด <laughs> ในรอบหลายเดือนนะคะ
เก็บหอไปหมด
ไม่ได้ทานหลายเดือนแล้วนะคะ
เอาเร็วเก็บไปเร็ว เก็บมาเก็บหอหมดถอย
ขอบคุณป้านาอีกครั้งนะคะ
หอบ หอยหมดเร็ว เก็บ
ตอนนี้ก็อาบน้ำเดี๋ยวจะไปเดินนะคะ
เก็บมา
เดินยามเย็น
เก็บไปหมด มาเร็วมา มาลง มา ลง ลง ลุง อ้าว
นี่มีการหนีบสับปะรดไว้ที่งาด้วยนะคะแม่
ติดเนี่ย เอา ติดอะนี่ครับ ที่ไทยขึ้นบ่ นะ เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ย
หุยแก่นบ่ พี่เบนก็ไปเดินเล่นแล้วนะคะ ก็ขอบคุณป้านาอีกครั้งนะคะป้านาจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองการงานกิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะเมตตาเอ็นดูพี่เบนซ์ นะคะซื้อต้นสับปะรดให้พี่เบนซ์ได้ทานนะคะขอบคุณค่ะนะคะคลิปนี้ไว้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ